สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินกันเนาะมื้อนี้ มิ้นท์นะคะ เวลาถ้าเฮากินไปนี่สิคล้ายๆเฮากินกับยาสีฟันคอลเกตเนาะ แซ่บอยู่พี่น้อง บ่ฉุน บ่มีกลิ่น แต่มันสิออกหวานๆแหน่จักหน่อย ผ่าน โคโรบี โคราบี ผ่านค่ะ แซ่บ เอามาตำส้มตำแซ่บค่ะ ผ่านค่ะพี่น้อง เวิร์ก มื้อนี้ก็ฝากให้พี่น้องกดติดตาม กดถูกใจ ให้น้องนงสะใภ้เยอรมันอีสานแหน่เด้อจ้า ถ้าว่าถูกใจ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อว่าเป็นประโยชน์กับสู่คนที่มาอยู่ต่างประเทศ บักหุ่งมันแพงเนาะ เพื่อมันมีประโยชน์กับสู่คนสิได้แบบว่าบ่ต้องง้อบักหุ่ง แล้วก็ประหยัดเงินเฮาไปอีก มื้อนี้ก็เว้าแค่นี้เลยค่ะ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Ciao, auf Wiedersehen.